ใครที่ชอบกินข้าวมันไก่แบบจิมมี่แต่กังวลใจเรื่องความมันไม่ต้องกลัวไป วันนี้จิมมี่จะมาปรับสูตรข้าวมันไก่ให้น่ากินยิ่งขึ้น ที่สำคัญดีต่อสุขภาพกับเมนู ข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์
Work from Home กินหรูอยู่บ้านกะทิ Special by กะทิอัมพวา
เชื่อกันว่าข้าวมันไก่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน ในมณฑลไหหลำทางตอนใต้ของเมืองจีน โดยมักจะใช้ไก่พันธุ์หวงฉาในการประกอบอาหาร เพราะมีเนื้อแน่นหนังบาง และมีกระดูกอ่อนทำให้เหมาะกับการเอาไปต้ม และนำน้ำมันที่อยู่บนน้ำต้มไก่มาคลุกกับข้าวสวย ต่อมาได้มีชาวจีนไหหลำเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปดินแดนต่างๆทำให้ข้าวมันไก่ถูกปรับเปลี่ยนสูตร กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารริมทางในหลาย ๆ ประเทศ ทั้งในไทย มาเลเซียและสิงคโปร์นั่นเอง วันนี้จิมมี่จะมาปรับสูตรข้าวมันไก่ให้น่ากินยิ่งขึ้น ที่สำคัญดีต่อสุขภาพ กับเมนู ข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์ มาไหวมาใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน ข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์ในสูตรของจิมมี่นั้นจะแบ่งทั้งหมด 4 ขั้นตอน นั่นก็คือตุ๋นไก่ในน้ำกะทิ หุงข้าวในน้ำกะทิ แล้วก็ทำซอสแล้วก็เครื่องเคียง เรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มจากการตุ๋นไก่กันก่อนเลย จิมมี่จะเพิ่มรสชาติให้กับไก่ โดยการใส่นี่เลย อัมพวากะทิคุณภาพเยี่ยม ไม่มีคอเลสเตอรอลหรือและไขมันทรานส์ ขาวข้นหอมมัน คล้ายกะทิคั้นสด เริ่มจากขั้นแรกเราจะใส่กะทิผสมกับน้ำเปล่าเลย ต่อมาเราจะเริ่มนำกะทิขึ้นตั้งไฟ เราจะมัดใบเตยแล้วใส่ลงไปในหม้อนะครับนำตะไคร้นะครับทุบเล็กน้อย ตามด้วยขิง2แว่นนะครับ เราจะตั้งไฟจนกะทิเดือดแล้วเราจะใส่ไก่กันลงไปนะครับ ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มใส่ไก่กันเลย เราจะตุ๋นไก่เป็นเวลา 20 นาที และเราไปทำข้าวมันกะทิกันต่อเลยครับ ปกติข้าวมันไก่จะใช้ข้าวหุงกับน้ำมัน แต่ในสูตรนี้จิมมี่จะใช้กะทิหุงกับข้าวแทน เพื่อลดคอเลสเตอรอลจากไขมันสัตว์ แต่ได้ไขมันดีจากกะทิแทน เราจะเริ่มจากการนำน้ำกะทิที่ต้มกับไก่ผสมกับน้ำสต๊อก จากนั้นเราจะมาผสมผงขมิ้นให้เข้ากับน้ำคนจนขมิ้นผงแตกตัวกันนะครับผม ไม่งั้นมันจะเกาะกันเป็นก้อนและข้าวเราจะสีไม่สม่ำเสมอ ใส่กระเทียมที่เจียวพอสุกและขิงหั่นแว่นลงไปนะครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยพอครับผม ผสมจนทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ เราจะมาหุงข้าวกันเลยนะครับ ข้าวที่เราใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับผมเราจะใส่น้ำน้อยกว่าการหุงข้าวปกติ เพื่อให้ได้ข้าวที่เม็ดสวยและเรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมาหุงและรอข้าวสุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำน้ำราดเราจะเริ่มจากการใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับซีอิ๊วขาวน้ำมันงา น้ำตาลทรายเล็กน้อย เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะครับผม เคี่ยวจนน้ำตาลละลายก็ใช้ได้เลยครับ พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับ เราก็ตักพักไว้ใส่ถ้วยได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปจิมมี่จะมาทำซอสทั้ง 2 สไตล์ของจิมมี่กันเลยนะครับ แบบที่ 1 คือซอสชิมิชูรีในรูปแบบของจิมมี่และซอสสไตล์สิงคโปร์วิธีการทำชิมิชูรีก็ง่ายนิดเดียวนำผักชีที่ซอยนะครับผสมกับกระเทียมสับนะครับน้ำมันมะกอกปรุงรสด้วยเกลือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้ซอสชิมิชูรีแบบง่าย ต่อไปเราจะมาทำซอสสไตล์สิงคโปร์กันนะครับ เอาครกขึ้นมา เราจะเริ่มจากการโขลกพริกแดง ตามด้วยกระเทียมครับผม พริกแดงกับกระเทียมของเราละเอียดแล้วนะครับ เรามาเพิ่มขิงกันนิดหน่อย โอ้ยเมื่อย หลังจากที่เราโขลกพริกเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำน้ำส้มสายชูตั้งไฟพอเดือดนะครับ แล้วเราจะใส่น้ำตาลต่อกันเลย เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะครับผม แล้วเราใส่พริกแดงได้เลย หลังจากที่เราเคี่ยวจนได้ที่แล้วนะครับ เราจะมาตักผักไว้ ตอนนี้เราก็ได้ซอสทั้งสองสไตล์แล้วนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายจิมมี่จะทำสลัดแตงกวาน้ำมันงา เราจะหั่นแตงกวาเป็นชิ้นแค่พอคำนะครับ นี่ แบบนี้นี่เอง ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับเราจะเริ่มปรุงรสกันเลย เริ่มจากน้ำมันงาจิ๊กโฉ่วเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความหอมด้วยงาขาวคั่วนะครับ เท่านี้เราก็ได้สลัดแตงกวาน้ำมันงาของเราแล้ว และตอนนี้องค์ประกอบของข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สลัดแตงกวาน้ำมันงานะครับ แล้วเรามาหั่นไก่กันเลยนะครับ ข้าวมันกะทิของเราครับผม สีเหลืองทองแล้วก็หอมมากเลยครับ ต่อไปเราจะมาราดน้ำราดไก่สไตล์สิงคโปร์ลงกันเลย สุดท้ายนะครับเราจะมาตกแต่งกันด้วยพริกซอยนะครับ และนี่คือข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์ในแบบของจิมมี่ ข้าวมันกะทิอกไก่สไตล์สิงคโปร์เมนูที่ปรับเปลี่ยนรสชาติด้วยการนำกะทิอัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันดีมาหุงแทนน้ำมันทำให้ได้ข้าวมันกะทิที่หอมมันน่ารับประทานเสิร์ฟพร้อมอกไก่ที่ตุ๋นในกะทิจนนุ่มกินคู่กับสลัดแตงกวาน้ำมันงาและซอส2สไตล์เป็นการยกระดับข้าวมันไก่ให้น่ากินยิ่งขึ้น ดีดี ผมรัก เป็นยังไงบ้างครับกับเมนูข้าวมันไก่แบบคนรักสุขภาพของจิมมี่ อย่าลืมเอาสูตรของจิมมี่ไปลองทำกันดูนะครับ ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.